สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จ๋ากับพ่อจ๋าพาทุกคนไปไหว้หลวงปู่แสงที่วัดป่าสว่างธรรมอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรหรือที่รู้จักในวัดหลวงปู่แสงค่ะคนเยอะมากเลยค่ะ
คน
เราต้องจอดรถไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมีรถรับส่งพาเราเข้าไปค่ะ
มาเจอศิษย์หลวงปู่แสงมาเจอพ่อขาวแม่ขาวเยอะมากเลยค่ะ มีสายบุญเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มาเจอศิษย์หลวงปู่มีท่านมาเล่าเรื่องที่น่าเลื่อมใสให้ฟังด้วยค่ะตรงนี้ไม่ใช่วัดนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นตรงที่เขาให้จอดรถแล้วก็มาขึ้นรถค่ะ มันจะเป็นรถนะคะที่เขาจะพาเราเข้าไปในวัดค่ะ
วันนี้มากราบสักการะหลวงปู่แสงเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ มาน้อมส่งหลวงปู่แสงสู่พระนิพพานค่ะ
ด้วยบุญบารมีของหลวงปู่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งสารทิศนะคะ มากราบ
หลวงปู่แสง
ทั้งจังหวัดใกล้เคียงและไกลนะคะ มีอุดรหนองคายนครพนมเชียงรายเชียงใหม่ก็มาเลยค่ะ มาทั่วประเทศเลยค่ะ มาด้วยความเลื่อมใสนะคะ ระยะทางที่เข้าไปนะคะ ก็ประมาณเกือบโลเลยค่ะ ก็จะมีทหารตำรวจมีจิตอาสามาดำเนินการให้ความสะดวกสบายค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนมันเยอะมากเลยนะคะ พ่อจ๋ากับแม่จ๋าก็เลื่อมใสสายหลวงปู่มั่นสายวัดป่าอยู่แล้วนะคะ พอได้มายินแกพูดเรื่องประวัติน่าเลื่อมใสอะไรต่างๆ อุปถากสร้างพระอะไรต่างๆ แล้วก็เลื่อมใสตามค่ะ
มีช่วงหนึ่งค่ะจะมาเล่าให้ฟังรถเขาก็ขี่ไปนะคะ แล้วทีนี้เขาก็ไปจอดหยุดชะงักค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงนะคะ ป้าลาแกก็นึกว่าถึงแล้วค่ะ แกก็เลยลงไปค่ะ แล้วทีนี้ก็ไม่เห็นพ่อจ๋ากับแม่จ๋าลงค่ะ รถก็ขี่ไปแกก็ได้วิ่งตามนะคะ เป็นภาพเมื่อกี้เลยค่ะ พ่อจ๋ากับแม่จ๋าได้บอกให้รถจอดนะคะ
เข้าเขตวัดป่าก็จะเห็นแต่ป่าเห็นแต่ไม้แบบนี้เลยค่ะ เป็นธรรมชาติอนุรักษ์ป่าไว้วัดป่า คนก็ทยอยมาเรื่อยๆเลยนะคะ มาทุกวันเลยค่ะร่มรื่นมากเลยนะคะ
ค่ะ
ตามวิถีวัดป่าเลยค่ะ
เข้ามาถึงวัดแล้วค่ะ วัดก็อยู่ในป่านะคะ ร่มรื่นแล้วก็เย็นมากเลยค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ญาติโยมติดธรรมก็มาเยอะเลยนะคะ
ถึงแล้วลงรถได้แล้วจ้า ก็จะพากันเดินไปศาลาอันดับแรกนะคะ เพื่อที่จะไปกราบหลวงปู่แสงค่ะ มีแต่คนใจบุญสนทานมานะคะ ลงทานก็คือเยอะมากเลยค่ะ มีแต่ของกินอร่อยๆนะคะ ที่ไว้แจกทุกคนที่เข้ามากับหลวงปู่แสงเขาก็มีจิตอาสามีอะไรคอยดำเนินการสะดวกให้เรานะคะ
ค่ะ
บรรยากาศบนศาลาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มาแค่3คนนะคะ
ค่ะ
มีป้าลา มีพ่อจ๋าแม่จ๋าค่ะ ส่วนหนูกับน้องไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยไม่ได้มาด้วยค่ะ เขาก็จะทำการกราบทีละแถวนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ไม่ได้มาก็อนุโมทนาบุญสาธุด้วยกันนะคะ เป็นบุญอย่างยิ่งที่ได้มากราบหลวงปู่แสงเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เข้าสู่ปรินิพพานนะคะ ไม่ได้มีแค่ญาติโยมนะคะ มีทั้งพระสงฆ์พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากราบ หลวงปู่แสงด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะสาธุด้วยกันค่ะ
สา